พี่เดี๋ยวมาให้ฟังนิสัยกวนตีนแต่จริงใจดีกว่านิ่งๆแล้วโคตรเหี้ยนี่
นี่เรื่อง
อ่า
ขอบคุณครับผมครับ
จริง
เอฟ ซี พี่โค้กนะขอบคุณ
อ่าเรื่องจริง
เนี่ยแหละโค
กล่าวชม
ครับ
งชางโชงชางคำพูด
มานะ
ได้
แรงๆเนี่ยแหละของจริงผมบอกให้
สามคนเลยนิสัยคล้ายกันเลยสามคนเลย
มันมันมันชัดเจนมันง่ายครับ
ใจนี่แหละไม่ต้องห่วงขอบคุณมากครับของขวัญ
อ่าครับ ขอบคุณนะครับ
ปากหมาแต่หน้าตาดีป่ะหนู
ครับผมปากหมาหน้าตาดีแล้วก็แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
สายแจ้ครับพี่ อันนี้สายแจ้ครับให้เห็นหน้าพี่โค้กหน่อยนะต้นนะ
อ่า
ผมขอให้เห็นหน้า
เรา แจ๊ะอย่างเดียว
แฟนคลับได้เห็นหน้าพี่โค้กบ้าง
หนูติดฟิล์มอะไรวะหนูฟิล์มฟิล์มฟิล์มชา
ฮะ กินกันไง
กันอะไรวะ
กันเสือกไง
เหี้ย
ไงครับ
ขอบคุณครับของ
เต็มหัว
เล่นกัน
ขวัญ
เลย
ได้ครับพี่น้องครับมันเหมือนพี่เป็นน้องครับ
หนังพี่หนัง
เจอกันแป๊บเดียวสนิทกันได้นะผมเป็นเนี่ย
ฝากหนังอ๋ออีกเรื่องหนึ่ง
ฝากฝากฝาก
แอลเหรอ
อีกเรื่องหนึ่งครับ
ฝากเลยครับฝากเลยนะ
บางกอก
บางกอกอะไรบางกอกการ์ด
บางกอกน้อย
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 บางกอกการ์ดเหี้ย
ต้องเข้าบ้านบุนะบ้านครูอาจารย์นะบางกอกน้อยก็บ้านบุนะครับบ้านบุซอย
บางกอก
บานบุในเด็กบกน
หนึ่งนะบ้าน บ้านมีดี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ฝั่งหนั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 งพี่
ฝากครับ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแอลมันโกรธบางกอกแก๊งเตอร์ครับผมเร็วๆนี้นี่แอ่
นี
ถ้า
ลแอลโอรสเป็นพระเอก
ถ้า ถ้าเราไม่พูดเรื่องอื่นเขาจะไม่จำนะคุณแอลนะ บ้านบุบ้านบุซอยหนึ่งครับบ้านพ่อป่องแต่ยังปิดได้นะเข้าไปของถวายได้อาจารย์ป่องน่วมมานาครับ
แอล อ่ะอาจารย์ป่อง
ใช่
เด็กสปนะพูดถึงที่อื่นก่อนเชื่ออื่นก่อนนะเด็กส
ลูกปู่เที่ยง
อ่า
ปมาสักอาจารย์ป่องนะครับ
ไม่รู้ครับผมเชื่อครับเชื่อในครูอาจารย์ไม่ไม่ไม่เจอเขาครับนี่ปู่เที่ยงครับปู่เที่ยงครูอาจารย์ผม
นี่ไงนี่ เที่ยง
โอ้ยปูเที่ยงนี่ของแท้
นะ เที่ยงครับเที่ยงแท้เที่ยงทันเที่ยงแน่ๆครับ
อืม
สายนี่เลยสายนักเลง
ขนาดนั้นมาวันนี้ยังยังนัดมาตอนไหน
สายเหนียว
นัดเที่ยงครับนัดเที่ยงครับวันนี้มาทันเวลานะครับหนุน
อ่า อันนี้บ่ายแล้วขอบคุณครับ
พี่หนู
อ๋อของขวัญผมอย่าอย่าอย่าให้เสียหน้าพี่หนูนะ
พี่หนูก็กักจัด
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
จัดมา
เออ
ทั้งสามเพจเลยครับสามเพจเลยครับ
เออ
ไอ้โค้กเราไม่ดัง
ไม่ดังไม่รู้เป็นไร
บือได้เอาบือได้บือได้
บึต้อง burn พี่โค้กต้อง burn
เบิร์น
เงี้ยได้ได้
มา อุ้ยน้ำลายกระเด็นขอโทษพี่
ได้หมดพี่ ได้หมดไม่ต้องซีเรียสเลย
ขอบคุณครับของขวัญ
หนังดีครับพี่สวัยใจร้ายบอกหนังดีครับเรื่องอะไรพี่เรื่องอะไรครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดูคนหน้าโหดสารเจโย
พี่สวัย วัยหนุ่มวัยหนุ่มป่ะพี่เรื่องอะไรวัยหนุ่มฮะ
เออวัยหนุ่มวัยหนุ่มเรื่องอะไรวะ
พี่โค้ก
โอ้ยมีหมวกด้วยคาร์บอยพอดีเข้ากันหนวด
หมวกหมวกหมวก เอาหมวกหมวกเรามาบ้าง
พี่โค้กอะไรวะ
เอฟ ซี เราหมวกเราบ้างครับ
ขอบคุณครับ
พี่โค้กเตะ
หมวกเราบ้าง
ของขวัญขอบคุณ
เป็นสาม
วัดวัดเจี๊ยบครับ
มากคร
ชา
แดงตายแดงัตายยายแพรนะ
บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะจอเคาะใจให้พวกผมด้วย
พี่หลวงเอก ตัวชัดเจนพี่บ่าวจากหาดใหญ่
ครับผม ไอ้ไอ้นี่ตัวจริงตัวปลอมนะเลือกเอานะเลือกเอานะพี่น้องนะ
อ่าเลือกเอา
สายตายสายเนื้อนะครับ
สายนี่ของจริงของปลอมนี่
ซ่องซ่องใบแดงครับซ่องใบแดงติดต่อได้คุณจุ๋มนะนี่ผมก็ซื้อครับ
ติดต่อ ติดต่อพี่เอกได้ทุกที่ทุกทุกทางนะ
ครับครับเอาถูกทางเลยครับเอาเบียร์ครับบ้างนี่เอาเบียร์
โค้ก ไปไลฟ์ไหมงานนี้ไม่มีใครจ้างครับไปเที่ยวเดียวเพื่อน
ฮะ
<laughs> ไม่มีใครจ้างไลฟ์
คุยแล้ว คุยแล้วเขาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคุยกันอยู่
เหรอเออ
ว่าเดี๋ยวเขาปรึกษากันอยู่แล้วไอ้ระดับแบบว่า
เออ
ทีมงานเขาหุ้นส่วนเดี๋ยวคุยกัน
เออได้ ได้เพราะว่าร่างกายไม่ค่อยดีหน่อยแต่ถ้ามีมีมันนี่มาแม่งร่างกายจะได้แบบดึงดังตังซี่หน่อยนะหนูนะ
ว่า เออ เออใช่มันก็ต้องท้องก็หิว
ของผมไม่ต้องมันนี่นะครับผมนาลีก็ไปแล้วครับ
เออ
นี่ ขอให้มีนารี
คุณจุ๋มมีสถานะแค่แฟนกับเลขานะครับบอกก่อนนะครับสถานะเมียยังว่างครับผม
แจ๊ะแจ๊ะ
ทำไมอ่ะแอลถามทำไมว่าแอลแอลแอล
แอลแอลว่าไงแอล
แอลว่าไงแอลหุ้นหุ้นด้วยไหม
แอลแอลหุ้นไปด้วยเปล่า เจ้าตัง
แอลผมผมหลักหมื่นหุ้นด้วยได้ไหมครับ
แอลแอลหุ้นไปด้วยเหรอน่าจะหุ้นไปด้วยป่ะ
เฮ้ยแอลไม่น่าหุ้นเว้ย
น่าจะหุ้นไปด้วย
เดี๋ยวไอ้แก๊ปไปไหน
คุยหนังวัยหนุ่มสองห้าอ๋อครับพี่สนุกแน่นอนวัยหนุ่มเพราะว่าจากผู้กำกับของคนเดิมนะครับก็คือ
ฟังเลยฟังเลย
ใคร
โฟคิงนะครับมามากำกับต่อ
อ๋อ
โอ้ผมผมอยากเจอ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือวัยหนุ่มปทุม
ทำไมทำไมกูไม่เห็นได้ได้ได้มีชื่อ
นะ บอลสำเร็จบอกคิดถึงไหมหนู
ทำไมไม่เห็นมีชื่อไปเล่นหนังไอ้พวกวัยหนุ่มอะไรหนังแอลมั้งวะ
เขาอะเขาอะมาถึงบ้านกูเลยถามพวกน้องๆเนี่ย
เอาเหรอ
เออพุทธอะ
ถ้าถ้าหนังหนังถ่ายไม่จบนะเอาผมเป็นตัวประกอบได้นะรับหมดนะได้เงินอ่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะ
ให้กูนั่งเฉยๆได้แบบไม่ต้องพูดอ่ะ
ไม่จริงๆเอาจริงๆเนี่ยกล้าไลฟ์สดกล้าพูดกล้าไลฟ์สดเลย
เออ ฮัลโหล นี่ครับนักนักแสดงสองคนครับนักแสดงมีมาเพิ่มสองคนนะครับ
อ๋อเปล่าเพื่อนอ๋อแต่ไปงานเพื่อนแต่
อ่าติดต่อได้ครับพี่
ติดต่อได้ครับติดต่องานได้ครับ
ไปงาน แต่ไปงานนะเพื่อน
ของผมผ่านคุณติ๊กนะติ๊กบิ๊กบราเธอร์
อ่า ผมท่านี่เลยโคกซีโร่
ครับ
คือเรื่อง
แจ๊ะแจ๊ะ
เรื่องเรื่องเนี่ยเอาเดี๋ยวคุยเรื่องหนังวัยหนุ่ม
อ่าอ่า
ยาวไปครับยาวครับพบกับพี่พบครับ
หนังวัยหนุ่มเนี่ย น้องพุทธเนี่ยนะน้องพุทธเนี่ยผมบอกว่าให้เกียรติผมมาตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องนี้แล้ว
ขออนุญาตหลบมุมนะครับ
ตั้งแต่โฟคิงแล้วครับผม
ไปจุดยายุงนิดนึง
แล้วเขาก็มาปรึกษาว่าเออพี่วัยหนุ่มอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่งตัวยังไงอะไรยังไง
คุณพบครับฝากแฟนคลับด้วยนะบอกบอกเขาด้วยเลย
ได้ครับได้ครับพี่ ได้ครับพี่
ดูครับดูครับหนังพวกนี้มันสอนอะไรได้หลายอย่างนะ
อ่าเดี๋ยวพี่เอกมาแป๊บนึง
อ่ะมามามาลงมาเข้ามา
เดี๋ยวพี่เอกมาแป๊บนึง
มึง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 คุยดูดูออมคอมเมนต์พี่เอกเอาเดี๋ยว
อ่านี่นะเสื้อพี่เอกนะสนใจนะสองแดง
พี่นัท
สองแดงสั่งได้ทุกช่องทาง
อ่ะต่อก็มาปรึกษานะครับมาปรึกษาแล้วก็เขาบอกว่าวันวันที่ตั้งแต่บวงสรวงดีกว่าบวงสรวงไหว้
นั่งทำอะไรครับ
อะไรอ่ะเรือนจงเรือนจำผมก็ช่วยหาเรือนจำนะ
อ่าบวงสรวง อ่า
ผมช่วยหาเรือนจำแล้วก็ช่วยถามผู้ใหญ่ให้อะไรให้นะครับถามลองถามพุทธได้แต่แล้วก็พุทธบอกว่าพี่แล้วเดี๋ยววันนี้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 นี้กองถ่ายจะเอ่อมีถ่ายนะอะไรเงี้ย
ชาเต่า
ที่เพชรบุรี
ก็กาแฟ
ถ้าพี่ว่างวันไหนพี่ไปเข้าซีนกับผมหน่อยหรือไปเข้าฉากกับผมหน่อยได้ไหม
อ่าอ่า
เราก็บอกว่าได้ได้ได้อยู่แล้วเพชรบุรีก็บ้านเราใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วบอกว่าเอาพวกเพื่อนๆพวกกลุ่มเราเนี่ยไปไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ยลำพังอ่ะเราอ่ะไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ไปเลยสัก
อ่า
สักคิวเดียว เอาง่ายๆก็เลยไม่ดังแน่เลยก็เลยอดเลยหนังเรื่องนี้มันเลยไม่ได้อยู่ในซีนเลยโจ
เดี๋ยว กินพิซซ่าก่อน พิซซ่ามาแล้วเพื่อนกินพิซซ่าคนละชิ้นก่อน
เสียดายครับผมก็ต้องขอโทษน้องพุทธด้วยนะผู้กำกับต้องบอกว่าน้องคนนี้แม่งลึกอารมณ์ลึกมากเอาง่ายๆอ่ะ
อ่า กินพิซซ่าก่อน
เขาบอกว่า พี่
โคก
นายตีเนี่ยเวลาตีนายตีไงพี่บอกโอ้โหตีแบบว่าแบบ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แบบตีโหดอ่ะน้อง
ดูดูหน่อยให้แก๊ปกับ
แล้ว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 น้องจะไป
โคกอ่ะ
ให้เอาภาพมันออกแบบนั้นมันจะดีเหรออะไรเงี้ยน้องพุทธบอกว่าพี่หนังมันก็ต้องทำให้มันเหมือนจริง
ใช่
ตีไงก็ต้องตีอย่างนั้นโอ้โหแม่งพูดคำนี้ปุ๊บแม่งขนลุกเลยอ่ะ
โอ้โหมันแรงนะ
เอาแรงดิ
แต่ถ้าแต่ทำจริงทำมันก็ต้องทำให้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 สมจริง
ใช่แสดงว่าหนังเรื่องนี้น้องแล้วพุทธเนี่ยมันโดนมันโดนกระแสตั้งแต่โฟคิงแล้ว
อ๋อ
โดนดราม่าโดนโจมตีโดนหูยอะไรวิทยาวิพากษ์วิจารณ์ไปทางแง่ไม่ดีอ่ะ
อืมอืม อืม
พุทธก็ไม่เคยท้อนะ
ไม่ท้อเลยท้อไม่ได้
พุทธมาบอกเราว่าพี่ผมแม่งบางทีแม่งแอบร้องไห้เหมือนกันนะ
อ่า
บ บางทีเราทำเพื่อสื่อต้องการที่จะสื่ออะไรออกมาให้เห็นบางอย่างแต่ผู้ใหญ่กับสังคมกลับไปเห็นในจุดที่แบบว่า
อ่า
มันต้องมีประกอบอยู่ในหนังอ่ะ
มันต้องมี
มึงเข้าใจป่ะไอ้เรื่องหยาบๆคลายๆเรื่องอะไร
ถ้าไม่มีมันเหมือนขาดอะไรไปอย่าง
ที่หนังผมไม่มาทำคอนเทนต์
ใคร
หนังวัยหนุ่มผมยังไม่ได้ไปเลยเพื่อนเลยแอล
ใครใครใคร
แอล รถ
แอลไม่เคยชวนเลยน้องเลย
พูดซะกูรู้สึกแบบแย่รู้สึกผิดอยู่ทุกวันนี้เลย
คนนี้ยังเป็นพี่อยู่ป่าวะเนี่ย
แล้วนี่ล่าสุดไม่หนังไม่เฮี้ยนไม่เฮี้ยนหนังแรงไม่แรงอ่ะล่าสุดบอกว่าโค้กเดี๋ยวไปเข้าเข้าฉากผมหน่อยบางกอกแดงเจอร์เนี่ย
อืม
ที่ไหนรู้ป่ะอาลาดินโอ้โห แล้วเป็นสถานที่ที่เราแบบไอ้เหี้ย
อยากไปว่ะ
คุ้นเคยอยู่แล้ว
อยากไปว่ะอะไรดินน่ะ
เราบอกมีเรามีมดเอ็กเออตอนนั้นหนูทำอะไรอยู่ไอ้เนาะ
อยู่แต่ไม่ไม่ใครโทรมาเลย
ใช่เปล่า
โอ้
หุ่นไม่หุ่นหุ่นไม่ได้โอ้ยพิซซ่าเลยเหรอ
วันนั้นเอก อ้าวพี่เอกมาแล้วเดี๋ยวให้พี่เอกนั่งให้
พี่เอก
ไม่ต้องครับไม่ต้องยังยังยังไม่ได้จุดยานยุงนะพี่โคกเลี้ยงครับพี่โคกเลี้ยงครับ
พี่เอกนั่ง อ่า อ่า อ่าแก๊ปแก๊ปกินก่อน
แล้วก็ที่ ที่สำคัญครับป่วย
พิซซ่า
พิซซ่า
ชนชน
แกะเลยแกะเลยแก๊ป
ที่สำคัญครับ อีกวันหนึ่งเข้าโรงพยาบาลเลย
แก๊ป
รับปากแอลเรียบร้อยแล้วอีกวันหนึ่งเข้าโรงพยาบาลเลย
เอาให้แฟนด้วย เดี๋ยวน้ำให้เดี๋ยวน้ำให้น้ำ
พี่หล่อเหมือนพี่โค้กเลยครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
น้องเอาน้ำอยู่
อ้าว เอฟ ซี พี่เอกว่าไงฮะเร็วๆเดี๋ยวหายหมดนะพี่เอกกินเร็วๆนะ
อ่าพี่เอกพี่เอกพี่เอกติดติดแดกอยู่
หิวด้วยครับไปกับจุดยานยุงด้วยอยากได้ทั้งสองอย่างเลย
อ่าพี่เอก
พี่หนูเตาะหน่อยครับ
นี่แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เดี๋ยวพาพาไปดูอุดหนุนข้างร้านนะได้ตังค์
อ่าเดี๋ยวให้พี่เอกนั่งก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวผมไป
พี่เป้พี่เป้
อ่านั่งด้วยนั่งด้วยอะไรด้วยอ่ะพี่เอกนั่งเลย
ทำทำตัวทำตัวจริงไหมครับ
อืมเหลือแล้ว
ในเรื่องพี่เป้เล่นเป็นบางเดี่ยว
อ่ะพี่เอกนั่งเลยไม่เป็นไร
ไม่ผมหิวดีกว่าผม
มังกรมังกรจริงไหมครับ
อ่าใช่ครับ พี่เป้อารักษ์เล่นเป็นบางเดี่ยวครับผมใช่ครับที่ผมดูมา
อ๋อพี่เป้โอ้พี่เป้นี่ฝันใจกูเลยนะพี่เป้
ใช่ใช่พี่เป้อารักษ์
พี่เป้เขากูน่าเพราะว่าลักษณะท่าทางพี่เป้เขาเขาหล่อว่ะ
เล่นเป็นบางเดี่ยว เดี๋ยวพี่หนูไปต่อยคนในกอง
โถ่เอ้ยแอล แอลพูดพูดเสียหมด เดี๋ยวโคกสำลักเลยแอลพูดงั้นดิ
อันธพาลไม่มีครับ
โถ่เลิกหมดแล้ว
ช่วงนี้นักเลงนักเลงครับนักเลงล้วน
โอ้ยโคกสำลักเลยแอล
กลัวหมดแล้วงานเปียก จริง
หน้าดำหมดแล้วเนี่ย
ยากครับ เออมึงทำเหมือนแบบกลัวเหมือนกันนะ
อย่ากลัวอย่ากลัว นี่วันวันนั้นไปเจอ เอฟ ซี ไปไหลพระประแดงไปเจอที่ปั๊มปั๊มเชล คนคนนั้นที่กูเล่าให้ฟังอ่ะโค้ก ที่ว่าไปว่าเขาอ่ะ
ใครอ่ะ
เอฟ ซี กูสองคนอ่ะ
อ๋อที่ที่เขาจะถ่ายแล้วไปปัดโทรศัพท์เขาอ่ะ
เออ กูไปเจอเขานึกว่าโดนแล้ว
ต้นอันนี้ไม่มีนะหยิบไม่มี
อืม
บอกพี่จำได้ว่าวันนั้นที่ผมขอพี่ถ่ายรูปแล้วพี่ปัดผมด่าผมอ่ะ
ต้น หยิบไปกิน
กูยกมือไหว้เลยนะ กูยกมือไหว้เลยขอโทษแบบ
อุ้ยของขวัญเขามาตลอดเลยเนี่ย
ต้นมีนะต้นนะ
โอ้ยของขวัญพี่เอกเพียบเลยนะ
ของขวัญพี่เอกมาตลอดเลยว่ะของขวัญพี่เอกมาตลอดเลย
ของขวัญพี่เอกตลอดนะนี่ของพี่เอกนะสองแดง
เอฟซี จากชลบุรีครับโอ้ขอบคุณครับผม
สั่งได้ทุกช่องทาง
โอ้ยร้อนร้อน
พี่เอาสมบูรณ์แซ่ลิ้มออก อี พี หน่อยครับเฮ้ย
โอ้โหไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้ไอ้บูนอยู่ไหนไม่รู้
เออนึกว่าตายแล้วด้วยนะ
เขาเรียกนะนะแต่ผมขอโทษนะไอ้บูนไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ใช่ใช่นะบูนเรียกนะบูนนะไม่รู้ว่ามีชีวิต
นะครับผมครับ
เขาอยู่วัดละครธรรม
อยู่เปล่า
เอฟซีผมไม่ขายหน้านะไม่ขายหน้า
ยังมีชีวิตอยู่เปล่า แล้วบูนยังมีชีวิต
ไม่รู้
จัดมาจัดมา
อยู่เหรอ
ไม่รู้นะสมบูรณ์แซ่ลิม
มีชีวิตอยู่ปะ
เขาเลี้ยวแล้วไหมเหรอ
เลี้ยวยัง
พูดได้เลยมั้ย
คือร่างกายไม่ดีแต่คือรู้แค่รู้ว่าร่างกายไม่ดีแต่ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหน
เออ ใช่ใช่ เพราะว่าตอนเราเห็นเขามันก็ร่างกายไม่ดีอยู่แล้วนะตอนนั้นอะ
พี่พี่ดูน้ำ
หนังอะไรครับมีบางกอก
อย่างนี้บ้านที่เขาเรียกแบบแบบ battle
ฝากไว้ด้วยครับ เร็วๆนี้บางกอกแก๊งเตอร์ แอล โอรส
battle battle กันอย่างเงี้ย
ดัง
นะครับพวก
ได้
อ่าครับ battle ครับ battle
ใครอยากรู้เรื่องราวประวัติ
battle
แก๊งโอรสก็
แก้วพี่อยู่ไหน
รอดูหนังเรื่องนี้เลยโหต้องบอกว่า
เอาให้แก๊ปหน่อยน้ำน้ำดูน้ำ
น้ำเปล่าก็ได้อะไร
ซุ่มซุ่ม ซุ่มสร้างมาเนี่ยโหหลายปีนะ
ผมคนนะพี่
เฮ้ยโคกแก้วมึงไปไหนหมดวะ
ผมผมว่าต้องเลื่อนมาตรงนี้กันมั้งแหละนะ
แก้ว อะไร
มานั่งคุยตรงนี้
น้ำอ่ะ
มันมัน
ของแล้วก็เอาน้ำมาให้ให้น้ำ
อะไรนะโต๊ะเหรอ
ไม่นั่งนั่งเมาตรงนี้ไหม
อ๋อมันมันมันนี่อ่ะ
ก็เอาเสื้อไปเลย ส่งไอ้ เจเอ็นที
มัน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 แค่
แป๊บหนึ่ง
โง่นี่อันนี้อ๋อหน้าพี่โค มันเลยนะ
อันนี้เครื่องกลางเอาเสื้อเสื้อลากเสื้อมา
เนี่ยนะออฟฟิศใครไม่รู้อ่ะตอนนี้ตอนนี้พี่เอกจัดให้กูนั่งแล้วดิ
ไอ้โค้งอ่ะ
ออฟฟิศ
เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายข้างล่างอันนี้มันเมามอยก่อน
อ่ะอ่ะพี่เอกนั่งริมนู้น
ครับผมผมได้เข้าออกรุ่นได้
อ่ะโค้งโค้งนั่งริมนี้โค้ง
นะ
โค้งกูเปลี่ยนนั่งริมนี้ดิ
เดี๋ยวก่อนดิกูกล้องกูอยู่นี่
นี่นี่พี่เอกอ่ะกูยืน
กล้องใครกล้องมัน
อ๋อ
ไม่รอ
พี่หนูจะนั่งไหม
ยืนยืนยืน เดี๋ยวรอแก๊ปรอน้ำก่อนนะรอน้ำ
เออ โอ้ยอันนี้อันนี้ส่งดาวได้เฮ้ยมีคนส่งดาวอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยพี่พี่เอกมีคนส่งดาวให้ผมแล้วผมได้รางวัลแล้ว
นี่
ไอ้ผมต้องได้นะ
เนี่ยนี่แก้ว ล้างล้างให้หน่อยแก้ว
พี่เอกได้ไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มีใครเคยมีแผลกับเอมาวินไหม
ไม่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ้าวใครอ่ะ
คือใครวะเอ๋นาวินเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ฉีดหน่อยไหม
รู้จักอ่ะพี่เอก พี่มีเคยมีเคยมีแผลเอกนะเอ้ยมีดาวไปสิบดวงขอบคุณมากครับโอ้โหพูดพูดมาปั๊บเลยไง
ใคร เฮ้ยไม่จอกูดำจังวะ
กูก็ กูก็ไม่รู้ใครนะ
ขอบคุณครับของขวัญนะครับ
พี่ พี่เอกครับผมขอพี่ขอสองเต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนกำลังกำลังเอาเอาเอาสปายเอาวายอยู่
โอ้โหดูแก้ว
โอ้ย ให้สามเลยไง
ใช่ดูแก้วพี่เอกก่อนแก้ววายเขาเป็นไงโอ้โห
หมุนก่อนครั้งแรกต้องหมุนก่อนนะ ให้ให้ให้มันแตกกลิ่นนะให้แตกกลิ่นนะ
วนก่อนวนก่อน วนก่อน วนก่อนโอ้โหเป็นไง ต่อหน่อย โอ้ย
อาหารบ้านนี้กินดีครับกินอร่อยครับทั่วถึงครับ
เคยอ่ะเคยเห็นพี่ป่ะ จำได้จำจำพี่เอกนี่ไง เคยดูโหนกระแสป่ะเปิดโหนกระแสดิ
ผลกระแส
ที่ข้างบ้านซาเวีย
อ่าแล้วก็ไอเนี่ยไอฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดสีแดง
ซาเวีย
หน้าต่างไม่ติดแล้วเนี่ยตอนที่
แค่
ไม่รู้ของใครเครื่องนึงตั้งแล้ว
ว่าแปะไว้อะ
ของใครกัน
ยิงรถตัวเอง
ไม่รู้ตั้งอยู่ตรงเนี้ย
ของใครวะเนี่ย
ไม่รู้ของใครอ่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เครื่องเครื่องงานผม
อ่านี่อ่านี่กูแดกต่อนะอ้าว
ตัวจริงพี่หนูนิสัยเหี้ยมากเอ้ย
นึกว่าหมด ได้ได้อ่ะ
นิสัยดีมากอ่านผิดอ่านผิดเกือบแล้วตัวจริงนิสัยพี่หนูดีมากเขาบอก
ใครใครใคร อ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่เสื้อเปลี่ยนแล้ว
ขอบคุณนะของขวัญ
อุ้ยดาวมาห้าห้าดวงแล้วโอ้โหขอบคุณมากครับ
ของขวัญขอบคุณมาก
เอาเว้ยแข่งกับพี่เอกนะเว้ยหนู
ครับ
ไม่ใช่แล้ว
พี่เอกเด้งไม่เลิกเลยหนูไอ้หนู
มันมาดูมาดูยังไงอะพี่
นี่ไงพี่มันเด้งมาของขวัญอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ได้ดูยังไงว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ต้องต้องหลังจากที่จบจบไลฟ์
เอาเตียงนี้
อ๋อแต่ตอนนี้เราดูไม่ได้ใช่ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังอันดูไม่ได้ครับดูไม่ได้
แช่น้ำเหรอ
เดี๋ยวผมผมชอบมนต์คาถานี่นี่เรามาถามพี่โค้กกันไม่ใครถามแน่เลยได้มาจากไหนพี่
เนี่ยเนี่ยเอาผมมาเนี่ยเห็นไหม อ่าพ่อรอดครับราชบุรีครับ
ราชบุรีฝั่งนู้นพี่
ครับ พ่อรอดเหมือนกัน
แกก็เป็นศิษย์ก้นกุฏิที่นั่น
เออไม่ครับก็เป็นศิษย์ทั่วไปเลยแหละก็
อ๋อได้หมด
ใช่ครับวันนั้นเพื่อนหนึ่งทูแนะนำ
ศรัทธาอยู่ที่ศรัทธาแกก็ให้หมด
ศรัทธาครับผมใช่ใช่แล้วก็มีเงินเรียกทรงเรียกทรัพย์
มีข้อห้ามอะไรบ้างครับนี่
แต่ผมมีครบนะ
ก็ก็ห้ามทั่วไปนะศีลห้าอยู่แล้วปกติ
อ๋อครับ
ครับผม
ผิดลูกผิดเมียสวิงกิ้งได้ไหม
ผมมีครบ
โอ้โหอย่างนั้น
อ่าแล้วอยู่ที่ตัวเรานะนึกดีมันคือดีนึกไม่ดีมันคือไม่ดีนะครับ
ห้า
มันเยอะ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
โอ้ย
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมพูดนะแค่ถามเฉยอย่าคิดนะว่าวันนี้จะได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่ได้มีลูกมีเมียหมดแล้ว
ไม่ได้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 ไม่รู้ไม่ผิดไม่แต่ถ้าไม่รู้เราไม่ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แดกก่อน
ใช่ป่ะ
เบบี้แดกหมด
มีหันไปถามทนายด้วยนะ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะแก แต่ถ้าถ้ามันไม่รู้ก็คือไม่ผิด
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
นึกว่าหันไปถามทนายก้นผม
เออ
แล้วถ้ารู้แล้วยังฝืนนะเพื่อน
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ถ้ารู้แล้วฝืนไม่ได้ดิเพื่อน ของขาดนะ <laughs> ต้องไปครอบใหม่เลยนะ
จ้า
เนี่ยครับพื้นที่พอด้วยข้างบนเนี่ย
พี่หนูพี่โค้งมาเที่ยวอุดรบ้างครับ
ต้องถามเบาะข้างๆมีเบาะนวดไหมมันปูตรงนี้นวดตรงนี้เลยนะ
เออล็อก
อื ม
ไม่เลย
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
พี่มิวหัวค้อนโอรสคนนี้ครับสุดจริง ไอ้มิวเหรอ
ไอ้มิวหัวค้อน ไอ้มิวเหรอ
มิว ไหนมิวอ้วนป่ะ
ไอ้มิวอ้วนแหละ
อ๋อมิวอ้วนเหรอ
พี่โค้กแต่ว่าพูดจริงนะเรื่องตัดต่อถ้าน้องคนไหนที่ว่าพอทำได้อะ
เอาน้ำน้ำไปกินแก้วน้ำ
มีของได้นะ
ไปพี่
ไม่ไรอยู่
โอ้โห อะไรนะพี่อะไรอะไร
ว่าคนตัดต่อครับ
ตัดต่อเหรอเดือนละสองพันแล้วใครไปอยู่กับพี่อ่ะ
สองพันสามไม่ไม่มันยังไม่มีอะไรยังไม่ทำอะไรไม่เป็นเลย ยังทำอะไรไม่เป็นเลย เอาละเขาต้องเดือนกี่บาทต้องเดือนกี่บาทครับ
พี่บอก เอฟ ซี พี่เอกงงไหมเนี่ยเขาบอกให้ผมหาตัดต่อเขาหน่อยบอกพี่มี budget เท่าไหร่บอกเดือนละสองพันได้อยู่
สองสามพันได้อยู่
สองสามพันได้อยู่โอ้โหแบบ
ไม่รู้
แย่งแย่งแย่งกันมาเลยอะ
ผมไม่รู้
โอ้โหแยกกันมาเลย
แล้วผมจะรู้ยังไงล่ะ
แย่งกันมาเลยอะ
แยกกันมาเลย
ผมตอนนี้มีใจเอาเอาเงี้ยถ้าทำรายได้ได้ก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรยังไงรับไปได้เลย
เออ
มาคุย
มาคุยมาคุยกันเปอร์เซ็นต์นะเพราะผมไม่มีอย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้ด้วยทำยังไงวันนี้มาได้ครูอาจารย์แถวนี้เอา
ครับพี่ ครับพี่ได้ได้ได้
ทั้งพี่หนูทั้งพี่โคก
ได้ได้
เอาผมจุดจุดยากระจุกก่อนครับแป๊บนึง
เดี๋ยว
งานจุดยางยุงก่อน
จุดยาดูยังก่อน
ยุงเยอะ
อืม แล้ว เอฟ ซี ก็จะไปไปแล้วเนี่ยจาก
ธุระต่อไปเพื่อน
พันกว่าเมื่อกี้
ไปเปล่า
ดูบุหรี่สองทีเหลือสี่ร้อยแล้ว
เออต้องดูแลเอฟซี ยังไง
ไป
ผมดูแล เอฟ ซี ไงแต่ก่อนมันเป็นพันเลยนะมาเป็น
เออ
ไม่ดี
โอ้ยวันนั้นผมดูพี่ไลฟ์อ่ะไอ้ที่ที่ตำรวจเข้ามาโทรแจ้งเรื่องปืนเนี่ย
เฮ้ยโค้ก
กลับมาเพื่อน
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเจอกัน
เมย์ขับรถดีเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
เจอกันครับ
ไม่ไม่ให้เดินไปส่งนะ
เออพี่ไลฟ์อยู่เมื่อทำมาหากินไหนเนี่ย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็จ้างพวกกูด้วย จะบอกแก๊ปด้วยอาร์มด้วย
มึงไปคุยกับมันเองเลยเรื่องนี้
กูคุยแล้วเมื่อคืนบอกเดี๋ยวรอประชุมกับพวกมึงอ่ะ
มึงคุยกับมันเลย ไม่ค่อยได้เขาไปยุ่งกับมันเลย
ไอ้เหี้ย แก๊ป เอามึงลองมึงมึงโทรหาแจ็คเลย จ้างพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย เอามึงโทรดิเอาโทร
เอาพี่เก่งอบางออก อี พี หน่อยครับจัดไปครับผมเก่งอบางนะเพื่อนกันนะครับผม เห็นพี่หนูกินแล้วหิวเลยครับพิซซ่าใช่ไหมอ่ะไลฟ์สามเครื่องเลยมาไม่มีไม่มา
เหนียวเหลือเกินนะ
สามเครื่องโอ้โหขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลนะครับผม
เหนียวเหลือเกินนะมันหนังนะพวกมึงอ่ะ
ให้ผมก็เหมือนให้หนูนะครับตอนนี้
โอ้ โหหลวงพ่อเอี่ยมนะ
เฮ้ยดาวผมก็ร้อยดวงนะทำไปเล่นไปนะในเพจอ่ะเออไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้ดาวกันมากครับขอบคุณมากครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเขาไปเขาไปเติมเติมควันให้ให้ปอดกันอยู่นะครับ
โอ้มึงนี่อะไรของมึงเข้าไป เหนียวหรือเปล่าเหนียวหรือเปล่าไข่เหนียวหรือเปล่า เอาเลยดีเพื่อน
กำนันนกสัก อี พี หน่อยครับพี่ออกมายังมะ ยังไง
หน้าสุดเลยเหรอ
พี่เอกรู้จักกำนันนกปะเนี่ย
อ๋อมาได้ตรงนี้แหละง่ายๆ
กำนันนกรู้จักกำนันนกกำนันนกปะเนี่ย
อันน่าเกลียดใช่ไหม
อะไรไม่เกี่ยว
อ๋อเปล่าเปล่าพี่มันร้อน
ได้มันร้อน
อ๋อกลัวเราร้อนไม่ได้ครับได้อยู่พี่
ใช่
พาใครมา
ใครนะ
พาใครมา
อร่อยอร่อยอร่อยหิว
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับพี่โอ้โห เพลงหนูเพลงสักเพลงหนู เอาแล้วมีใครขอขึ้นขึ้นสายมาแล้วเนี่ย
เต็มปากนะสองมือเลยนะ
พี่หนูอร่อยนะครับ
อร่อยมาก
ไม่เชื่อ
ฮะ
ไม่เชื่อขอลองกินหน่อย
เอายอมรับมา
นี่ไง อยู่นี่ไง
ขอ อี พี พี่ก๊อฟ
ก๊อปไหน
ก๊อฟอะไรวะเนี่ย
ก๊อปไหนก่อน
ก๊อฟ ก๊อฟเหวอเหรอคลองเจ็ดเหรอ
พี่เดียพี่เดียสวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเดียไลน์นะฮะเดียไลน์
อืม
สวัสดีเดียไลน์แห่งพิษณุโลก
เดียไหน
เดีย
เดียเดียอะไรอ๋อนึกนึกว่าไม่ใช่เดียปลาร้าเดือดนะ
เพื่อนผมเพื่อนผม เดียเพื่อนผม ไม่ใช่ไม่ใช่เดียไลน์นู่นภาคเหนือภาคเหนือนี่
อ๋อ คนละคน
วันนี้ตึงจัดเลยครับ
สวัสดีสวัสดีครับกลับมาแล้วครับ
ไม่ใช่ ไม่เห็นเลยในเฟซพี่ไม่เห็นขึ้นเลย เมื่อกี้ผมรับใครขึ้นกล้องไม่รู้อ่ะ
สวัสดีสวัสดีครับกลับมาแล้วครับ
อืม
ขอจอขอจาติดตามด้วยฝากกดแชร์ด้วยครับผมอ่ะ
ขออีพี่ปุ๋ยมังกรบินนะครับ
ไม่ต้องมาตามช่องใครตามช่องผมคนเดียวพอแล้ว
อีพีปุยมังกรบินผมไม่ค่อยรู้จักเนาะไม่รู้จักเอกคิคุ
ออก
ว่า
เอกคิคุชินจังอ๋อมาจากคุณชินจังเหรอครับ
ตั้มพี่ตั้มแดนเจอร์ครับพี่ตั้มแดนเจอร์บอกว่าออก อี พี จากนั้นวงโยหน่อยครับพี่โคซิโร่
จัดไปครับผมเดี๋ยว อี พี พิเศษไปฮะ เดี๋ยวครบ
พี่โค้กพี่หนูพี่เอกรอพร้อมกันนะครับ ต้องมีสาวมาครับจะต่อได้
เออ
ต้องมีสาวมาครับปู่เที่ยงว่ามีดีสุดๆใช่ครับ
เฮ้ยเริ่มดังแล้วเว้ยเริ่มดังแล้วเว้ย
ครับผม เก่งนิดนึงก่อนพี่ค่อยค่อยเขี่ยทีเดียว
คุณโก้โก้ท็อป
อะไรนะ เก่งเก่งนี้
โก้ท็อปบอกว่ารอดู อี พี ทักษิณครับ
โอ้ย
รอแล้วโอ้ย
แต่เสียงว่าคนข้างในไม่ค่อยชอบเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทักษิณชินวุฒิได้ไหม
เขาชินชินของเขาครับเขาชินของเขานะของเราอยู่ของเราครับใครไม่ดีปล่อยเขานะ
อย่าอย่าไปยุ่งกับเขา
คุณคุณอันนี้ครับรัติวันครับอยากให้พี่เอกเตาะให้ดูโชว์ผ่าน
โอ้โหอ่ะ
ของของขวัญน้องมาครับของขวัญน้องมานะทั้งสามคนนะ
อ่ะ อ่ะ
เอาของขวัญหน่อย
มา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 จากของใครครับ
อ่ะอ่ะ มาขอ
ของของมาจากของของพี่หนูหรือของ
ของผม
เอาของโค้กของโค้ก
พี่ของ อ่ะอ่ะเอาเอาเอาที่มันข้างล่างอ่ะอะไรก็ได้ อ่าอ่าให้ก่อนเลยแถมก่อนเลยหนึ่งเต๊ะหนึ่งเต๊ะอ่าขอไปหนูหนึ่งเต๊ะอ่าโอ้โหเอาติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์งี้ก็เอาไหม
นะ โอ้ เฮ้ยสิบดวงสิบดวงได้แล้วเนี่ยโอ้
สิบดวงครับสิบดวงอาจัดไปครับ
โอ้
โอ้โ
เอฟ ซีผมล่ะ
ย
ห
มาเต้นกระบวนนี้
พิกัดเสื้อ พี่หนูดีครับเอาเสื้อพี่หนูเหรอ
พิกัดเสื้อ
โอ้โหอะ
กูขายเสื้อนี่ กูตามหาเสื้อพี่หนูขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ
เสื้อกำลังมาส่งเสื้อกำลังมาส่ง ขอบคุณครับของฝานนะคร
ผัม
บ
เอฟ ซี นะเขาเลยครับใครอยากฟัง
อ๋อนี่นี่ใช่ไหมครับ
ประวัติเต็มๆไม่ใช่ไม่ใช่ อยากฟังประวัติเต็มๆ
อันนี้ก็มีขายนะผมบวกบวกเพิ่มห้าสิบนะผมบวกเพิ่มห้าสิบนะสั่งผ่านผมได้นะ อันนี้ราคาเท่าไหร่กี่ใบแดง
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ผมใส่ออกรายการมาแล้วนะครับผมตัวนี้ผมใส่ออกรายการมาแล้วฮะ
กี่ใบแดง กี่ใบแดงพี่
อันนี้
ใบเทาเลย
โอ้โหใบเทาใบเทาใบเทา
โอ้ยใบใบเอาเอาเอาใบเทาครับอันนี้เพราะว่าเอ้ยอ่ะพี่ดูผ้าดิพี่ดูผ้าพี่ดูผ้า
สี่ใบเทาห้าสี่ใบเทาหนึ่งใบม่วงอ่ะ
ตัวสกรีนดูดูดูตัวสกรีน
ใช่ของของเขาก็มีพี่แต่ของผมอะผมไม่ไหว
อืม
ผมเอาแบบพี่น้องจับต้องได้อะ
ของผมก็ห้าห้า ห้าห้าแดงห้าแดง
ไม่เขาถามเสื้อตัวนี้
เอาเสื้อตัวนี้เหรอ
แต่ที่สำคัญอ่ะมันมีตัวเดียวในโลกอ่ะคือตอนเนี้ยมันมีตัวเดียวในโลก
เอา
อ๋อ
บอกกันเลย
งั้นผมเอาเอากลับบ้านเนี่ย
อ๋อคนละแบบกันนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่เหรอตัวเดียวในโลก
คนละแบบหมดคนละแบบหมดอันนี้คือมันเป็นตัวที่ผมตอนนี้ผมกำลังจะทำแบรนด์เสื้อของตัวเอง
อ๋อขอบคุณครับ
อ่าพวกนี้คือเป็นมันเป็นมันเป็นเสื้อที่ผมใส่ออกรายการหมดทุกทุกอัน
อ๋อ
นะครับ
เออ
มี story ทุกตัว
มี story ทุกตัวง่ายๆถ้าใครสังเกตเนี่ยยิ่งยิ่งเสื้อตัวนี้นะ ก่อนที่จะดูคลิปเนี่ยผมผมจะมีคันขั้นโฆษณาอยู่
มึงยังนี่โค้กมึงยังดีนะใส่ไปไหนแล้วจะกลับใส่
งั้นของผมขอครับผมขอหนึ่งใบเทาครับซื้อหนึ่งใบเทาพอครับซื้อครับหักค่าตัว
เฮ้ยจริงๆแล้วผมจะไม่ขายเนี่ยจริงๆแล้วผมจะไม่ขายแล้วพี่อยากให้ขายก็เอานะ
แจ๊ะแจ๊ะ
ครับขายครับขายต้องขายครับ
พี่อยากให้ผมขายตัวนี้เหรอ
ขายขายครับ
แต่ตัวเดียวพอนะ
อ่าขายผมตัวเดียวพอครับหนึ่งใบเทาขอบคุณครับ
หนึ่งไม่เอาหาค่าตัวนะ
ครับผม
ขายพี่เอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่เนี่ยผมขายในนี้ดิไม่ขายพี่เอกได้ไงอ่ะ
ขายพี่เอกได้ไง
ขายในนี้ประมูลเอาเริ่มจากหนึ่งพันที่เหลือกำไรผม
เบสครับเบส
ประมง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 
อ่า
คุณเบสอยากเห็นพี่โต๊ะเอ้ยพี่โคกโต๊ะ
ประมง อ่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึง
สอนอีกนานนะ
กินน้ำแป๊บนึง
น้ำก่อน
ถ้ามีสาวจะสอนง่ายนะ
ยังไงนะ
ถ้ามีสาวเก่งลิ้นครับเก่งลิ้นเล็กค่อยเขี่ยทีเดียวเฮ้ยกระดกทีเดียว
ติดติดติดลิ้นติดเพดานหน่อย
ดันดันเหงือกดันเหงือกไว้
มันไม่ดังว่ะมันไม่ดังว่ะ
มันต้องเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมานะ
นี่มึงทำอย่างนี้พอนี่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 โคกทำไม่ต้องต๊อมึงไม่ต้องต๊อมึงทำนี้ เอากับพี่
ร้อยร้อยกันพี่ดิพี่น้องเออร้อยกันพี่ดิ
น้ำลายกระเด็นเลย
อย่างนี้ได้
คนมันง่ายๆมันเบื่ออะไร
อ่า
แล่บีโค้กแล่บีนูเบียร์คาลุยนัวข้างในเดือดร้อนมา
โอ้ยเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณมากครับผม
โอ้โหไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ไหนพี่หนูพี่หนูส่งผ่านพี่หนูมาผมได้นะ
โอ้โห โอ้โห
มามามากูลงกูกูลาบแต่กูไม่ลาบนะบัดเบื่อกูก็ไม่ลาบไปเรื่อยแล้ว
ไปไหนนี่
ขายที่ไหนครับตัวนี้ครับประมูลครับปะปะมงเหรอเขา
ประมงประมงพี่
ประมูลประมูล
อ๋อครับ
ประมงประมง
ผมผมรับมาหนึ่งหนึ่งใบเทานะ ที่เหลือกำไรผมนะครับทั้งสามเพจผมขายนะ ไม่ใช่พี่ผมขายนะผมขายนะพี่
พาราเท่าไหร่พาราพาราหนึ่งใบเทา
อ๋อเราบอกพาราหนึ่งใบเทาครับ
คุณอรวรรณอยากเห็น
ผมรับมาหนึ่งใบเทาครับผมเอากำไรต่อครับ
เสื้ออะไร เสื้ออะไรก็คือเนี่ย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ถ้าไม่ได้สามเท่าผมเก็บไว้ที่ระลึกผมครับ
เสื้อ
เออ
เป็นผ้าคัตตอนครับผมเอาง่ายๆเป็นผ้าคัตตอน
ปากก็ต้องร้อย
พิเศษเออของอ๋อผ้านำเข้าผ้าผมเอง
ของผมก็มี มี story ผมด้วยนะตัวนี้ผมมารายการที่โค้กนะผมได้มานะ
ครับผม
ปกติไม่ขายผมได้หนึ่งใบเทาใครจะรับต้องสามใบเทาขึ้นนะครับ
อ่า
อ่าฮะ
นะครับ เอฟ ซี จากปัตตานีครับจัดไปครับจัดไปครับ
ประมูลกันมา
อืม
ผมใส่ก่อนนะแต่ผมไว้ใส่ก่อนถ่ายรูปของผมก่อนที่ระลึกผมก่อนใส่วันนี้เลยดีกว่าเสื้อผมถอดไว้
อ่ะลองดูอ่ะลองดูลองดู
อ่าลองดูลองดูหรือว่าตัวนี้
ใส่ซ้อน ที่ทาจักรแลยังไม่มาเหม็นเตาด้วยผมอะ
เป็นไรเรากินคุ้นเคย <laughs> ระวังแว่นพี่
ที่บอกขอถ่ายรูปให้ทันที่อเมริกาแต่อยู่เมื่อคืน
ล่อมาพี่น้องล่อมาแต่เดี๋ยวมันแลกกันครับมันแลกกัน
เดือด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 
ซ้อมไว้ซ้อมไว้โค้งซ้อมไว้ซ้อมต่อไว้
ให้ให้พี่หนูทำ
ข้องใจลองได้ข้องใจลองได้
ปากสามต๊อกให้ดูหน่อยครับ
ทำอะไรนะ
ต๊อกปาก
แน่
ข้างในก็เพื่อนเยอะ
ฮะ
แน่
ต๊อกปากสาม
นะครับ
อ่ะเขาจะโชว์เสื้อมันฟัง
ครับครับ
อ๋อ
ข้องใจเจอได้ครับข้างในเพื่อนเยอะเหมือนกัน
เนี่ย